อ่ะมาแล้วครับเชนเตอร์ ร้อยสิบห้าเทอร์โบ รอรอ สโลกลางได้พี่น้อง นี่ ติดเทอร์โบเข้าไปเป็นร้อยสี่สิบนะครับนี่ แคนเตอร์ แลนถมทีครับ ช่างโอ๊ต บ้านนาทมเมาแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับเจ้าแคนเตอร์คันนี้ เกียร์ล็อกนะครับเกียร์ล็อกห้าเกียร์ เครื่องยนต์ร้อยสี่สิบ บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา เกียร์ล็อกห้าเกียร์ เฟืองไทยอีซูนะครับ เฟืองใหญ่เฟืองไทยใหญ่พี่น้อง โอ้แม่งขี้นากหลายพี่น้องอยู่ในป่า ยุ่งกันหลาย แลนสี่กิโลครับ แลนไก่อยู่พี่น้อง มันนี้อยู่กับทีมงานเสี่ยกอล์ฟนะครับ ทีมงานผู้บ่าวขนดิน เมืองเสรภูมิ โอ้บักแต่ขากระจกเพิ่นพี่น้องเลย โอ้ขากระจกนี่ โก้ขนาดเลยขากระจกเรา นะครับ แข็งแรงทนทาน สโลกลางอีกต่างหาก สุดเท่านั้นพี่น้อง รถดำแลน้ำกันสี่คันพี่น้อง ทีมงานเพิ่น เปิดฤดูกาล หลังฝน ฟ้าเริ่มซานะครับ แต่ว่าสิมีมาอีกบ่ฝนก็ได้อ่ะ โอ้เอา อยู่ อืมบ่ยานบ่ยานครับ เออ ถอยหลังไปตกหลุมเหยียบบังฝุ่นขาดนะครับ บังฝุ่นหลังเพิ่น มาล็อกกี้ครับ ร็อกในตำนาน เสียโจ เสียโจพูนทรัพย์ เออ เอ๊ะแต่ว่าหน้ารถเราคือว่าจอพูนทรัพย์ อ่า อ่ะ จอกับจอครับจอพูนทรัพย์ อ่ะป๋าสิทธิ์เป็นโชเฟอร์เองครับสำหรับมื้อนี้ คุม control เองเลยมั้ยเจ้ามักที่ ร้อยยี่สิบ มักที่ แปดสิบห้าพลังมาครับรุ่นนี้ สี่สูบ เทอร์โบ เครื่องยนต์อีซูซุ ซี บี ดี นะครับ อ่า ช่วงล่าง ให้แดกให้ดักนะครับช่วงล่าง อ่าส่วนปั๊ม ใส่ เค สาม วี หกสาม นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับสำหรับบุกี้สี่ฟัน ไป เอาแล้ว เออ นิ่มๆครับไปนิ่มๆ โอ้ ถือว่าใส่เยอะอยู่ครับ นี่ เอาคิวต่อไปครับ น่าจะเป็นเสียนุ หัวแตงโม เสียนุดัมซิ่ง เสียนุบ้านแฮครับ นี่ เออ รออีกแบบครับจัดเต็มครับควบรอ ร้อยเก้าห้า หัวซูโม่นะครับหัวแตงโม เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด พุ่นละพี่น้อง แต่ว่าจัดเต็มครับ ควบรอชอรุ่งทิวาทัว เสียนุดัมซิ่ง รอพี่น้องรออีหลี อ่ะ นี่ไฟสปอตไลท์เพิ่นจัดเต็มโอ้ย สุดยอด พอ หมอก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ต้นไม้ต้นดู อ่ะว่าสินับปุ้งกี้พอได้นับซ้ำ โอ้ยยุ่งหลายพี่น้องยุ่งให้ขนาด อ่ะหลายโตแล้วไป แลนสี่ขั้นครับมื้อนี้ทีมงาน นะครับ ทีมงานเสี่ยก๊อฟ ประมาณสี่กิโลพี่น้องทางทางไป ไปกลับก็น่าจะอยู่ประมาณแปดกิโลพุ่นละ นี่ เอาให้เทครับ ผู้บ่าวขนดินเมืองเส อ่ะ รอรอ น่ะรอสุดในทีม สิงห์ไฮเทคร้อยเก้าห้า รอบ่พี่น้อง อ้าวโอ้ย ไป อ่ะ เออ ไปตามไปพี่น้องตามไป ไปดูที่เทหน่อยสิ อืม น่าจะถึงหม่องเทแล้วพี่น้อง นี่ ถึงถึงที่เทแล้ว จอดข้างๆนี่เพราะว่าละมั้งเนาะ โอ้ มาหู้หน่อยแท้ มาทีแคบครับแค่นี้ โอ้ ออกไปข้างในพุ่นพี่น้องนี่ โอ้ฝีมือล้วนๆครับ อ๋อ โอ้ มาทรมานแต่ที ฝีมือล้วนๆครับ อ่ะ เอาไดเสียก๊อบ อืม ล่มเบิดครับ ปั๊มล่ม น่าจะผมยกบ้านนะครับ เป็นกำลังมั่งเราออก โอ้รุ่นใดนี่ สามสิบหกครับ <laughs> เออเอา โอ้ มั่งเล่า มั่งเล่าบ่นี่มั่ง มองนี่เฮ็ดเฮียนบ่ครับ สิ สิเฮ็ดเฮียนใหม่เนาะเออ เฮ็ดเฮียนใหม่ครับถมถึมถมที่ไว้สิเฮ็ดเฮียนใหม่ นะครับ มันลุบมันไขว่นะครับนี่เนาะเพิ่นกำลังมั่งเล่าออก นะครับ แคนเตอร์ครับ ร้อยสี่สิบเทอร์โบโอ้ เหยียบยังเนาะนี่ โอ้ <laughs> สร้างสร้างโอดบัตรนะทุ่มไหม อ๋อ ข้าละบาทเนี่ย เออเอาสโลมี่มาบ่ยานครับ เออ เออ ซ้ำเขาเรียนซ้ำเขาเรียนอยู่จังสิ
ว่ามันค่าเข่าอยู่
โอ้เดินค่าเขา <laughs> ค่าเขาอยู่ อ่ามี แอลสามสิบหกนะครับ ลุ่มดิน อ่าคุณตาโอ้เรายังแข็งแรงพี่น้อง ถมไว้ถ้าปลูกเฮือนนะครับ อ่ามีโครงการปลูกเฮือนใหม่ ถมไว้สักก้อนปีนี้ มาเบิ่งคุณตา จวดจวดจังหน่อยล่ะพี่น้องนี่ แอล สามสิบหกศูนย์แปด โอ้ต้นมะพร้าว โอ้มีหน่วยพร้อมเด้พี่น้อง อันสิล่มก็เสียดายนะครับนี่ต้นมะพร้าวยังเป็นหน่วยอยู่ หน่วยดกพร้อม อ่ะตาสู้ตาสู้ อืม <laughs> อึ๊บอืม สี่ขั้นสี่ขั้นนะครับ ว่ามันหาขั้นหรอกเว้ยสี่ขั้น โอ้ สายรอครับสายรอ อ่ะปิดท้ายด้วย เจ้าหัวแตงโมนี่ล่ะพี่น้องร้อยเก้าห้าเสียนุดับซิ่ง หรือว่าชอรุ่งทิวาทัว ทีมงานทางบ้านเขวา บ้านแห่พุ่นละพี่น้องเสียนุดับซิ่ง คลิปหน้าพบกันไหมครับผม สวัสดีครับ